เทสโก้โลตัสสาขาเชียงของสวัสดีค่ะ ดีใจมากค่ะที่ได้เป็นพนักงานเทสโก้โลตัสสาขาเชียงของมีความสุขมากค่ะ ที่เทสโก้โลตัสสาขาเชียงของมีผู้บริหารหัวหน้าและเพื่อนพนักงานทุกคนต่างมีความสุขคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เหมือนอยู่ในครอบครัวเดียวกัน ทางเทสโก้โลตัสสาขาเชียงของยังมีกิจกรรมการแข่งกีฬาสี การเลี้ยง birthday และสวัสดิการของพนักงานและครอบครัวมีมากค่ะ และที่สำคัญทางเทสโก้โลตัสสาขาเชียงของยังให้ความรู้เกี่ยวกับการ safety การทำงานของพนักงานเป็นอย่างดี ไม่มีที่ไหนสุขใจเท่ากับเทสโก้โลตัสสาขาเชียงของแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
มาละถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหน ฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทาง ที่ที่มีเธอและฉัน มันก็เป็นเหมือนใจกลางความรู้สึกดีๆ อย่าคิดท้อแท้ไปว่าตัวเธอไม่มีใคร อย่าหมดความหวังเรื่องจะเจอคนที่เธอมุ่งหมายเธอคิดไปเองหรือเปล่า เคยมองรอบตัวหรือไม่ มีคนคนนั้นยืนอยู่ไม่ไกล อาจจะเพราะว่าเขาได้แต่มองเธอกลัวกลัวกล้ากล้า อาจจะเพราะว่าเขายังไม่ดีพอในวันที่ผ่านมา โอ้ แต่ในวันนี้จะบอกให้รู้ว่าเขาคือใคร จะบอกไปผ่านในเสียงเพลง ฟังดูก็จะรู้เอง ขอฉันนั้นขอดูแลเธออยู่ตรงนี้ พร้อมเพราะฉันพร้อมจะเข้าใจใส่ใจมอบสิ่งดีๆจะวันนี้หรือพรุ่งนี้ จะทำให้เธอ